เดี๋ยวแป๊บนึงรอคนเข้ามาก่อนนะจ๊ะ พี่จ้าพี่จ้ามาดูน้องหน่อยจ้าวันนี้ไม่ได้สระผม <laughs> ก็เลยหัวฟูๆหน่อยๆ รอ รอทุกคนเข้ามา หัวขอเซ็ตทรง เช็ดเหงื่อของเรา กินน้ำแบบใจเย็นรอ ชื่นใจจังเลยแดดร้อนมากข้างนอก มีชื่นใจให้พี่ๆด้วย มาจ้ามาจ้าเล่เข้ามาจ้ายำแหนมคุกห้าบาทห้าบาทจ้าพี่จ้าพี่จ้า ชื่นใจ ชื่นใจรอพี่ๆกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โอเค พี่ๆเข้ามาแล้วนะจ๊ะเห็นน้องแล้วไหมจ๊ะพี่จ้าพี่จ้า โอเคมาแล้วสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้เจอกับช่องอร่อยง่ายสไตล์วาวาจ้าวันนี้วามากับเมนูยำแหนมคุกยำแหนมคุกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะจ๊ะ ยั่วๆเลยจ้าปกติไม่ต้องใช้ข้าวขาวใช่ไหมอันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะจ๊ะ แล้วก็เมนูนี้นะคะอิสลามทานได้นะจ๊ะเพราะว่ามันเป็นแหนมไก่จ้า วันนี้ถามว่าทำเองไหมไม่ได้ทำเองจ้าซื้อนะคะฝากบอกพิกัดร้านไว้ก่อนนะจ๊ะใครที่อยู่ภูเก็ตสนใจอยากกินนะจ๊ะไปเลยจ้าเกาะแก้วก่อนถึงสี่ไอ้สามแยกไฟแดงนะจ๊ะร้านนี้ เด็ดบอกเลย เด็ดมากจริงๆเด็ดถึงขั้นว่าเราต้องมาทำดูดู ใครหิวใครหิวขอเสียงหน่อยจ้า <laughs> เอิดไหมเอิดเนาะ สวัสดีค่ะคุณกุ้งมาเร็วมาเร็วกินยำแหนมจ้า เดี๋ยว โอเค มา เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะทุกคนเมื่อกี้เพิ่งขยำเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นสีข้าวไรซ์เบอร์รี่เลย อือหือ อือหือขอบคุณจ้า เมนูนี้บอกเลยอิสลามทานได้นะจ๊ะ เพราะว่า เป็นยำแหนมคลุกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะจ๊ะ เป็นแหนมไก่จ้า อือร้านนี้บอกเลยร้านอิสลามดีมาก จริงๆภูเก็ตนะใครอยากจะไปกิน พิกัด อืออยู่ตรงเกาะแก้ว ไปเลย กินกับม่วง มะม่วงหาวมะนาวโห่ ดี คือเอาจริงๆนะ อืมแบบนี้ มองเห็นไหม วันนี้รู้สึกเหมือนไกลกล้อง อืม สวัสดีคุณปิ่นแก้วเกิดสุวรรณด้วยนะจ๊ะ มาแล้วจ้า ยำแหนม ข้าวไรเบอรี่อ่ะ ใส่เข้าไป ใส่มะม่วงให้เปรี้ยวๆหน่อย เปรี้ยวแบบนั้น เอา หล่นป้อนจ้ะ อือหือ มาค่ะ ห่ออย่างนี้นะ ใส่ลงไป นะ เพิ่มข้าวมา มะม่วงหาวมะนาวโห่ อืมอย่างเงี้ยอะค่ะเพื่อพี่ๆนะคะ คุณณชนันบอกว่าน่าทานนะคะมาค่ะพี่อร่อยมากเลย อืม มาจ้า ของอิสลามวันนี้ เป็นแหนมโอ้ย เป็นแหนม แหนมไก่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ปกติมันจะเป็นข้าวขาวใช่ไหมคะ <laughs> คุณวันนี้บอกว่า อิ่มแล้วไม่น่าทานเลย <laughs> แต่มันแซ่บนะคะ บอกไว้ก่อน อิสลามทานได้เมนูวันนี้เอาใจเลยจ้ะ แหนมคลุกไก่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ พิกัดใครอยู่ภูเก็ตไปเลยจ้า ไปตำ บอกเลยแบบอร่อย อร่อยพอๆกับแบบ แหนมหนังหมูเลยอะ เพิ่งเคยกินเจ้าอิสลามเหมือนกันนะ วันนั้นซื้อลองชิมดูแล้วก็ติดใจจ้ะ วันนี้เลยสักหน่อย อืม <laughs> สวัสดีคุณสิริ สุ สุริยะดอกบัวตูมด้วยนะคะ อืม หามัน สองใบ ใส่ลงมา ปุ๊บ นี่ลูกเอง มะม่วงหางมะนาวโห ใส่ลงไป ใส่พริกลงไป พริกแห้ง จัดค่ะ อ้าปากค่ะ <laughs> ดีมาก อือหือ บ่ายๆแบบนี้เนาะ เผ็ดเปรี้ยวเค็ม อืม ไหนใครชอบกินยำแหนมคลุกบ้าง อืม ใส่ลงไป อันนี้อร่อย มะม่วงหางมะนาวโห มันเหลืออยู่ติดตู้ พอใส่ลงไปปุ๊บแบบมันเผ็ดเปรี้ยวเค็มคือแบบ นัวมากค่ะ อือหือ หิวกันไหมเอ่ย อืมเผ็ด น้ำตา อือหือ บายบาย อืม ฟังไป อย่างเงี้ย มะม่วงหาวมะนาวโห่กลางบ้าน พริกทอด หนึ่งดอกใส่ไปเลย จุกจุก อ้าปากค่ะ อืม ปากเบี้ยวเลย เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะจ๊ะ ไปไป จุกจุก อือหือ ลองอย่างนี้เลยสองชั้น หอมม้วน กินเอาจริงอ่ะ <laughs> สั่งไป อันนี้เด็ด มะม่วงหาวมะนาวโหใส่ลงไปนะคะ ทั้งลูกเลย เอาค่ะพี่ๆอ้าปากบายบาย อือหือ พริกแห้ง อืมคำใหญ่ไป อืม มันอร่อยตรงที่มันเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่ะ มาพี่ ใครหิวนะจ๊ะก็ไปเปิดตู้เย็นเลยจ้ะ อย่าใส่คำใหญ่เกินเคี้ยวยาก เผ็ดมาก เอาค่ะ เอาปาก อร่อย พี่ๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ทำไมวันนี้ ไม่มีใครคอมเมนต์คุยกันเลย อร่อย วันนี้เมนูไม่ถูกใจพี่จ๊ะพี่จ๋ากันใช่ไหมจ๊ะ อืมคำใหญ่มาก เอาค่ะ <laughs> อืมต้มปาก อืมขอโทษค่ะ อร่อย มีใครยังไม่ทานข้าวเที่ยงบ้าง พี่กัก <coughs> อยู่ภูเก็ต ร้านนี้นะคะ ตรงเกาะแก้ว ยำแหนมคลุก ข้าวไรเบอรี่ทอดค่ะ อืม จะหมดแล้ว เคี้ยวเบาหน่อย <laughs> ค่ะ ชัดไปใช่ไหมคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินต่อแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะ เพจอร่อยง่ายสไตล์วาวา ช่อง YouTube ชื่ออร่อยง่ายสไตล์วาวานะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า <coughs> เราจะมากินอะไร หรือเราจะมาสอนทำอาหารดี ไม่ได้สอนทำอาหารนานแล้ว เอาแบบไหนดี ใครอยากให้ลองกินอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ หิวเลยครับ มาทานด้วยกันได้ค่ะ กลับไปแล้วเห็นวันนี้เงียบๆ ทำไมทุกคนเงียบมากเลย อืม ยำแหนมกินไปจะหมดแล้วอะ เงียบๆสงสัยไม่ถูกใจพี่ๆใช่ไหมคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เนาะ บ๊ายบายค่ะ